สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ คอลเลกชันใหม่มาอีกแล้วค่ะ วันนี้แอดมินทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ แนะนำสินค้าใหม่ๆให้คุณได้รู้ได้ดูได้เห็น รอบนี้คลิปนี้นำใบเล็กๆมาฝากกันก่อนนะคะ ที่เราเห็นเป็น zip card นะคะ เก็บ การ์ดพับธนบัตรใส่ได้ ใบนี้เป็น snap wallet ที่เราคุ้นเคยค่ะ ส่วนใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ไซส์ medium หยิบจับใช้งานได้สะดวกขนาด ห้า นิ้วค่ะ แล้วมาต่อกันที่ตัว Chain Wallet กระเป๋าสะพายที่มาพร้อมกับสายโซ่ ตัวใส่โทรศัพท์มาพร้อมสายคล้องมือใส่โทรศัพท์ได้มีช่องซิปสำหรับเก็บเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือคล้องมือนั่นเองค่ะ แบบซิปเดี่ยวนะคะ ไซส์ หก นิ้วครึ่ง มาดูอีกหนึ่งลายค่ะ ที่ออกมาใหม่พร้อมๆกันเลยนะคะโนริต้า สิบเก้า ไซส์ เจ็ด นิ้วครึ่งค่ะ ขึ้นไหลได้รอบนี้เป็นสายโซ่นะคะนำสายอื่นๆมาคล้องเพิ่มเติมได้ แล้วก็ไม่ขาดเลยค่ะ ต้องมีในทุกซีซั่นก็คือกระเป๋าคล้องมือ ใบนี้มาพร้อมกล่องนะคะ แล้วก็พวงกุญแจคุณสามารถนำสายที่มีไปใช้กับใบอื่นได้ ถอดสายออกเป็นกระเป๋าสตางค์แบบ snap wallet ได้เช่นเดียวกันค่ะ